เพื่อนเพื่อนชาว ไก่เกมนะครับ เกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ผมจะ ผมผมจะมา อะไรนะครับ มาโปรโมทแคนนะครับผม นี่นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้จะโปรโมทครับ เพื่อค้นหาสมาชิกต่อนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ แคน B K D นะครับผม ขอคุณสมบัติดังนี้ การ์ด S บวกสามสิบนะครับ แดนอาทิน่า เทพิมิล ดาร์คคอนเนน เคนนอน อะไรนะครับ อลิสทุกรูปแบบ สอง G S บวกนะครับ บวกเจ็ด หรือบวกห้าก็ได้นะครับ สามชิ้นขึ้นไป เช่น หมวกน้ำหอมตาในอำเภอ ตั๋วบินด่วน ซองบิน ซี โอ บัตรเชิญไม่คาดฝันนะครับ สาม เข้าแล้วขอให้อยู่นานๆนะครับ ไม่เข้าเข้าออกออก สี่ เคารพกฎของกลุ่มแคนและเคารพการตัดสินใจของแอดมินและหัวหน้านะครับ ห้า อยู่กันแบบพี่น้องไม่ทะเลาะกัน หก ห้ามชวนใครเข้าแคนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากหัวแคน เจ็ด มีอัธยาศัยดีนะครับ เป็นมิตร มาร่วมสร้างแคนนี้กันเพื่อเป็นครอบครัวที่อบอุ่นของแคน B K D นะครับ กฎของแคน B K D ก็ หนึ่ง อย่าหรือห้ามเปลี่ยนชื่อหรือรูปของกลุ่ม สอง อย่าหรือห้ามทำให้เกิดความแตกแยก สาม อย่าหรือห้ามเปิดลิงก์ของกลุ่ม สี่ เคารพซึ่งกันและกัน ห้า ห้าม ซึ่ง ห้ามส่งไอสื่อรูปภาพอนาจารทุกชนิด ไอห้ามพูดโป๊นะครับ หก ห้ามพูดจาสุภาพนะครับ เรียบร้อย เจ็ด ห้ามส่งข้อความลูกโซ่นะครับ ถ้าจะเข้าแคนก็ติดต่อได้เลยนะครับ ไอ ดี นี่นะครับ แคนนะครับ นี่ก็เป็นปกของแคน B K D นะครับ ก็ฝาก ใครก็จะใครที่จะเข้าก็ เม้นใต้คลิปเลยนะครับ เม้นไอไอ นี่นะครับ แอด ไอ ดี มาเลยครับ แล้วก็ทักทักมาเลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดึงเข้าห้อง test แล้วก็ test นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ